การปฏิบัติธรรมเนี่ย บางคนไปติดที่รูปแบบมากว่าจะต้องนั่งหลับตาบ้างละจะต้องถ้าเจริญสติที่นี่ก็ต้องยกมือสร้างจังหวะบ้างละ ไปติดที่รูปแบบ อันนั้นไม่สำคัญเท่ากับใจนะ ใจว่าใจของเราเนี่ยมีสติเป็นเครื่องรักษาไหม ไม่ว่าเราอยู่ในอิริยาบถใดแต่ว่าเรามีสติรักษาใจคอยดูแลใจของเราให้ดีไม่ให้อารมณ์ที่เป็นอกุศลเนี่ยมาครอบงำจิตแม้จะอยู่ในห้องน้ำก็ถือว่าปฏิบัติธรรมนะหรือแม้จะอยู่นั่งนิ่งๆผู้เจ้าตรัสว่าเนี่ยแม้นอนอยู่นะแต่เมื่อใดที่อกุศลวิตกเกิดขึ้นเช่นกามวิตกพยาบาทวิตกหรือว่าวิหิงสาวิตก ก็คือความคิดและอารมณ์ในทางกามในทางเบียดเบียนในทางมุ่งร้ายเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยแม้จะนอนอยู่นะ แต่ว่าไม่รับไม่รับมันเข้ามาถ่ายถอนจิตออกไป และทำให้มันหายไปทำให้มันสิ้นสุดเนี่ยก็ถือว่าทำความเพียรเผากิเลสแล้วนะแม้ตอนนอนอยู่ ในทางตรงข้ามนะผู้ที่นั่งยกมือเดินจงกรมแต่ว่าปล่อยให้ความคิดอารมณ์ที่เป็นอกุศลวิตกเนี่ยกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกเนี่ยพูดง่ายคือโลภะราคะโทสะมันครอบงำใจเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เป็นปฏิบัติถึงแม้ว่าท่าทางเนี่ยจะปฏิบัติหรือบางทีนุ่งขาวห่มขาวด้วยซ้ำ บางคนไปเข้าใจผิดมากนะว่าปฏิบัติเนี่ยมันต้องอยู่ที่รูปแบบ อย่างเช่นบางคนระหว่างที่นั่งฟังคำบรรยายก็ยกมือสร้างจังหวะแต่เพื่อนข้างๆเขาไม่ยกมือ ก็ไปดูถูกเขาว่าเขาไม่ปฏิบัติที่จริงถึงแม้เขาไม่ยกมือสร้างจังหวะแต่ว่าใจเขามีสตินะรับฟังคำบรรยายแล้วก็ไม่ไม่ปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านออกไปข้างนอก ในขณะที่เขาฟังเขาก็รู้ว่ากายกำลังนั่งเวลาใจเผลอไปเขาก็รู้ทันดึงจิตกลับมา ตรงข้ามคนที่ยกมือสร้างจังหวะเนี่ยบางทีใจไม่รู้ไปไหนหรือว่าใจก็คอยเพ่งโทษคนที่นั่งข้างๆว่าเขาไม่ปฏิบัติอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ปฏิบัติเลยนะ ไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้เจริญสติแล้วทั้งๆที่นะรูปแบบเนี่ยดูเหมือนว่าเป็นการปฏิบัติ เพราะอะไรเพราะว่า เขาไม่ได้ดูใจตัวเองนะเขาไปมองข้างนอกเขาไปเพ่งโทษคนอื่นนะเพ่งโทษแล้วก็ไปดูถูกว่าคนอื่นไม่ได้ปฏิบัติ บางทีพอทำวัดเสร็จก็ไปตำหนิเขาทำไมทำไมเธอไม่ปฏิบัติ คำถามคือรู้ได้ว่าเขาไม่ปฏิบัตินะถ้าตอบว่าเป็นเพราะไม่เห็นเขายกมืออันนี้ก็แสดงว่าเข้าใจผิดนะเรื่องการปฏิบัติเรื่องการภาวนา นอกจากเข้าใจผิดแล้วยังปฏิบัติผิดอีกก็คือไปเพ่งโทษคนอื่นไปดูไปส่งจิตออกนอก ไม่ได้ดูใจตัวเองนะว่าใจตัวเองเนี่ยตอนนั้นกำลังหงุดหงิดตอนนั้นกำลังไม่พอใจนะไปดูถูกเขาเนี่ย เรียกว่าทั้งเข้าใจผิดเรื่องการปฏิบัติแล้วก็ ปฏิบัติผิดด้วยหรือไม่ได้ปฏิบัติ เพียงแค่ยกมือนะแต่ว่าใจมันไม่ได้มีสติ อันนี้ต้องเข้าใจดีนะเรื่องการปฏิบัติเนี่ยเรื่องภาวนาเนี่ย บางทีเราออกไปข้างนอกเจอผู้คน ไม่ว่าที่โรงครัวหรือว่ากลับไปบ้านหรือว่าไปใช้ชีวิตตามปกติ มันเจอผัสสะต่างๆมากระทบ ไม่ว่าจะเป็นทางตาทางหูและเรารู้จักรักษาใจของเราไม่ให้กระเพื่อมนะไม่ให้โกรธไม่ให้หงุดหงิดเนี่ยแม้จะอยู่บนถนนก็เลิกปฏิบัติแล้วนะ ในทางตรงข้ามนี่นี่นักภาวนานักปฏิบัติหลายคนนะ เข้าคอร์สก็เยอะ แล้วก็มานั่งภาวนา นั่งปฏิบัติอยู่ในรูปแบบอยู่เป็นอาจินบางทีทำทุกวันทั้งเช้าและเย็น แต่ว่าพอเจอคำพูดที่ไม่ถูกใจมากระทบหูเนี่ยก็โกรธได้ง่ายๆไม่ได้คิดเลยว่าตอนนั้นแหละคือช่วงเวลาที่จะภาวนาคือช่วงเวลาปฏิบัติ ถ้าใจโกรธนะหรือถูกความโกรธครอบงำเนี่ย ตอนนั้นก็เรียกว่าไม่ได้ภาวนาแล้วนะถึงแม้ว่าอาจจะกำลังนั่งอย่างสงบ นะนุ่งขาวห่มขาวเดินจงกรมยกมือสร้างจังหวะหรือว่าอาจจะไม่ได้ปฏิบัติในรูปแบบนะแต่ว่าก็มีความภาคภูมิใจว่าฉันเป็นนักภาวนาฉันเป็นนักปฏิบัติธรรม นะแต่พอออกไปเจอการกระทำของคนบางคนเขาไม่ถูกใจเราก็ปล่อยใจให้กวัดแกว่งหรือว่าขึ้นลงนะไปตามอำนาจของผัสสะที่มากระทบ นักปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ว่าใครจะทำอะไรกับเราแม้จะไม่ถูกแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือรักษาใจของเรา นะไม่ให้โกรธนะ อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่นักปฏิบัติธรรมนะควรจะตระหนักนะว่าการภาวนาเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ใจ มันไม่ได้ที่ว่าเราอยู่ในรูปแบบหรือเปล่า มันไม่ได้ที่ว่าเราภาวนาในรูปแบบเนี่ยกี่ครั้ง วันหนึ่งเราภาวนากี่ครั้งกี่นาที แม้จะภาวนาเช้าเย็นอยู่ในรูปแบบจะนั่งหลับตาทำสมาธิเดินจงกรมสร้างจังหวะ แต่พอออกจากห้องพระออกจากห้องสมาธินะไปเจอกับโลกภายนอกไปเจอกับผู้คนนานาชนิดที่มีพฤติกรรมแตกต่างกันนะที่ดีก็มีที่ไม่ดีก็มี นะที่ไม่ดีเนี่ยก็คือบททดสอบนะว่าเราได้ภาวนาจริงไหม เพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ยหรือการภาวนาสุดท้ายอยู่ที่ใจ นะ และใจเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่ามีปฏิกิริยาอย่างไรนะเวลามีผัสสะเกิดขึ้น นะผัสสะโดยเฉพาะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกาย โดยเฉพาะการกระทำนะของคนรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างคำพูดของเขานะพฤติกรรมของเขาเนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นบททดสอบอย่างดีนะว่าเราภาวนาไหม เราปฏิบัติธรรมจริงหรือเปล่านะ แต่ตรงนี้เนี่ยบางทีนักปฏิบัติธรรมหลายคนเนี่ยก็ไม่ได้ตระหนักนะมองข้ามไปเลย ไปคิดแต่ว่าเออการปฏิบัติธรรมก็คือการเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมหรือว่าการทำในรูปแบบ แต่ไม่ได้คิดว่าการปฏิบัติธรรมหรือการทำความเพียรเผากิเลสเนี่ย มันสามารถจะเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าเวลาเรายืนเดินนั่งนอนหรือว่าทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าอิริยาบถน้อยใหญ่พอมันมีราคะเกิดขึ้นพอมันมีพยาบาทเกิดขึ้นมันมีความคิดมุ่งร้ายเกิดขึ้นเนี่ยนะก็ไม่รับมันเข้ามา ถ่ายถอนจิตออกไปหรือว่าพยายามกำจัดมันให้หมดสิ้นไปจากใจ นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมนั่นแหละคือการทำความเพียรเผากิเลสแล้ว และเราสามารถจะภาวนาปฏิบัติธรรมได้บนท้องถนน ขณะที่ขับรถในที่ทำงาน สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจนะก็คือพยายามรักษาใจไม่ให้อารมณ์อกุศลเหล่านี้ครอบงำหรือว่าพอมันครอบงำแล้วก็มีสติรู้ทัน อยู่ที่ไหนเนี่ยนะใจก็เป็นบุญได้ แล้วก็ให้ตระหนักว่าการภาวนามันไม่ใช่อยู่ที่ ในห้องพระอยู่ในวัดมันเกิดขึ้นทุกที่ ทุกเวลา ไม่ว่าเราจะอยู่ในอิริยาบถใดยืนเดินนั่งนอน ภาวนาเกิดขึ้นเมื่อผัสสะนะมันเกิดหรือว่าเมื่อมีอะไรมากระทบตาหูจมูกลิ้นกายรวมทั้งใจด้วยเนี่ย ตรงนั้นแหละนะที่การภาวนาเนี่ยมันจะเริ่ม นะจะดีหรือไม่ก็อยู่ที่ว่า รักษาใจได้ดีมากน้อยแค่ไหน
จริงจะว่าไปแล้วเนี่ยการมาเจริญสติที่วัดหรือการปฏิบัติในรูปแบบเดินจงกรม สร้างจังหวะเนี่ยนะ มองในแง่หนึ่งก็คือการซ้อมนะ มันเป็นการซ้อมเพราะว่า เราเลือกที่จะมาเดินจงกรมเลือกที่จะมาเจริญสติหรือสร้างจังหวะเนี่ยในที่ที่มันเป็นสัปปายะ เช่นนะมาทำในกุฏิ หรือว่ามาเดินจงกรมที่หอไตรหรือว่าที่ลานหินโค้ง เราก็เลือกบรรยากาศเลือกสถานที่ที่มันเอื้อเกื้อกูล แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยหรือเวลาส่วนใหญ่ของเราเนี่ยมันเราไปอยู่ในท่ามกลางผู้คนนะซึ่งต่างคนต่างก็นานาจิตตัง แล้วก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เราควบคุมได้ยากแม้กระทั่งเป็นบ้านของเราเอง ตรงนั้นแหละคือการปฏิบัติที่แท้จริง การมาเดินจงกรมการมาสร้างจังหวะในวัดก็ดีหรือว่าในกุฏิก็ดีมันเป็นแค่การซ้อม แต่การลงสนามจริงเนี่ยก็คือในยามที่เราพบปะผู้คนหรือในยามที่เราทำงาน นั่นแหละนะคือสนามจริง และบางคนเนี่ยก็พอใจแต่ว่ามาซ้อมอย่างเดียว บางคนสนใจแต่จะซ้อมนะแต่ไม่เคยลงสนามเลย ก็คือว่าไม่ต้องการที่จะกลับไปสู่โลกความเป็นจริงโลกกว้าง หรือว่าซ้อมดีแต่ว่าพอลงสนามก็พลาดท่าเสียทีเพราะว่าไม่ได้ตระหนักว่าการซ้อมกับลงสนามนี่มันไม่เหมือนกัน ให้เราตระหนักนะว่า เวลามาเดินจงกรมเรามาสร้างจังหวะเนี่ยมันเป็นแค่การซ้อม การปฏิบัติที่แท้จริงเนี่ยหรือการลงสนามเนี่ยมันคือการที่เราได้กลับไปสู่โลกกว้างหรือแม้กระทั่งไปสู่การทำงาน จริงๆไม่ต้องถึงกับกลับบ้านหรอกนะแค่อยู่ในวัดเนี่ยแล้วก็ต้องเจอผู้เจอคนมากมายเพราะต้องทำงานร่วมกันไม่ว่าในครัวหรือว่าจัดอาหาร หรือว่าทำความสะอาดห้องน้ำเสนาสนะเนี่ย อันนี้จริงๆว่าคือการปฏิบัติหรือการลงสนามจริงนะ ไอตอนที่เรามาปฏิบัติเดินจงกรมสร้างจังหวะในกุฏิ หอไตรหรือว่า ลานหินโค้งนั่นมันแค่การซ้อม ถ้าเราเป็นนักปฏิบัติที่ใฝ่ในการปฏิบัติจริงก็ตระหนักว่าเนี่ยตอนที่เราไปเจอผู้คนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเวลากลับไปบ้านนะแต่เวลาอยู่วัด ทำครัวก็ดี จัดอาหารก็ดีทำความสะอาดเสนาสนะก็ดีที่ต้องมีผู้คนมาเกี่ยวข้อง อันนี้แหละคือ เวทีของการปฏิบัติที่แท้จริง เพราะว่า มันเต็มไปด้วยเหตุปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ คนนั้นคนนี้ก็ต่างจิตต่างใจนะการกระทำการพูดของเขาก็ไม่อยู่ในวิสัยที่เราจะควบคุมบังคับบัญชาได้ เวลาเดินจงกรมสร้างจังหวะเนี่ยเราไม่ต้องเจอใครเราก็อยู่กับตัวเองอยู่กับรูปกับนามอยู่กับกายกับใจ ซึ่งที่จริงมันก็ยากอยู่แล้วนะ แต่ว่าพอเราไปเจอผู้คนเพราะต้องทำงานร่วมกันเนี่ยมันก็มีตัวแปรอีกหลายอย่าง ซึ่งเรียกว่าล้วนแล้วแต่สามารถจะส่งผลกระทบนะต่อจิตใจของเรา ตรงนี้แหละนะที่เรียกว่าเป็นการปฏิบัติที่แท้จริง แล้วในเวลาเราทำงานเนี่ยหรืออยู่ท่ามกลางผู้คนเนี่ย ก็อย่ามัวแต่ส่งจิตออกนอก แต่ว่าต้องกลับมาดูใจของเรา ระหว่างที่เราทำกิจนะเราก็ทำจิตไปด้วย ระหว่างที่เราทำครัวหั่นผัก เราก็ไม่ทิ้งใจของเรา ระหว่างที่เราจัดอาหาร เจอคนนั้นคนนี้ เราก็ไม่ลืมที่จะดูใจสังเกตอารมณ์ของตัว เวลามันมีความหงุดหงิดมีความไม่พอใจเกิดขึ้นก็รู้ทัน แล้วก็รักษาใจของเราให้ถูกต้อง อย่างที่หลวงปู่กินรีก็เคยแนะนำหลวงพ่อชาสมัยเป็นพระหนุ่มว่าเนี่ย เย็บจีวรเนี่ยก็ภาวนาได้ก็ให้ดูใจของตัวไปสินะ แล้วก็ปรับใจให้มันถูกต้อง ไม่ใช่แต่รอคิดแต่ไปภาวนาที่กุฏิหรือว่าทางจงกรมอย่างเดียว เวลาเราทำอาหารทำครัวจัดอาหาร เราก็ภาวนาได้ อย่าสนใจหรือว่าอย่าคิดแต่เรื่องการงานนอกตัว แต่ว่าให้ดูงานภายในของเราด้วย เวลามีการกระทบกระทั่งกันเนี่ยอย่าไปคิดแต่การตอบโต้ตามความรู้สึกหรืออารมณ์ของเรา ให้กลับมาดูใจอย่าคิดแต่เรื่องการเปลี่ยนแปลงคนอื่นแต่ว่าให้กลับมาใส่ใจการเปลี่ยนแปลงจิตใจตัวเอง อย่างน้อยๆเนี่ยเมื่อมีอะไรที่ไม่ถูกใจมากระทบเนี่ยก็ต้องมีความอดกลั้นเอาไว้ อันนี้ก็ถือว่าได้เป็นการเจริญขันติธรรม เป็นการปฏิบัติธรรมขั้นเบื้องต้นเลยคือขันติ และถ้าทำได้ดีกว่านั้นก็คือปล่อยวาง ในการปล่อยวางนี่ก็ต้องใส่สตินะ อาศัยสติรู้ทันความหงุดหงิดความไม่พอใจที่เกิดขึ้นรู้แล้วก็ละ ไม่ใช่ยึดเอาไว้ไม่ใช่ปล่อยให้มันคลองใจ เรื่องการละเนี่ยก็มันก็ละได้สองวิธีใหญ่นะคือละด้วยสตินะ ละด้วยสติ มีสติรู้ทันก็วาง หรือว่าละด้วยเมตตา เพราะถ้าเรา มีเมตตาเราก็รู้จักให้อภัยพอรู้จักให้อภัยมันก็วางความหงุดหงิดความขุ่นมัวหรือความโกรธได้ หรือดีกว่านั้นนะก็คือ เอาสิ่งที่เกิดขึ้นมาเป็นครูนะมาเป็นครู หรือว่ามาใช้เป็นประโยชน์ เราต้องรู้จักใช้อนิถารมณ์คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ไม่น่าพอใจหรือเหตุการณ์ที่ไม่อยากพบไม่อยากเจอเนี่ยมาใช้เป็นประโยชน์ นอกจากรักษาใจไม่ให้ทุกข์ ต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์ให้ได้ ใช้อนิถารมณ์ให้เป็นประโยชน์ใช้เพื่อขัดกิเลส นี่แหละคือการปฏิบัติธรรมแล้วล่ะนะ การปฏิบัติธรรมที่แท้จริงมันเกิดขึ้นตรงนี้นะไม่ใช่เกิดขึ้นในการที่นั่งหลับตา อันนั้นมันซ้อมซ้อมเพื่อจะได้มาเอามาใช้จริงในเวลาที่เกิดการกระทบ ให้พวกเราเนี่ยนะเวลาเราทำงานเกี่ยวข้องกับผู้คนเนี่ย ก็ให้ตระหนักว่านี่คือโอกาสของการปฏิบัติธรรมนี่คือการที่เราจะได้ลงสนาม เมื่อมีสิ่งกระทบมากมายเนี่ยนอกจากรู้จักอดกลั้น ต้องรู้จักปล่อยวาง หรือว่าดีกว่านั้นคือรู้จักเอามาใช้เป็นประโยชน์ และตรงนี้เป็นการปฏิบัติธรรมซึ่ง แม้ว่าจะยากกว่า การเดินจงกรมการสร้างจังหวะนะแต่ว่า มันเป็นการปฏิบัติธรรมที่แท้จริง มันก็เกิดผลทั้งประโยชน์ตนและก็ประโยชน์ท่านด้วย ให้เราตระหนักนะว่า เวลาเราทำงานด้วยกันเนี่ยนะ รวมทั้งเวลาที่เรากลับไปบ้านด้วยกลับไปสู่โลกกว้างนะสู่ชีวิตที่เป็นจริงของฆราวาสเนี่ย ตรงนั้นแหละนะคือเวทีของการปฏิบัติธรรมที่แท้จริง ส่วนการมาเดินจงกรมสร้างจังหวะ เป็นแค่การซ้อมนะ เราอย่าไปยึดติดกับการซ้อม จนลืมไปว่าสุดท้ายเราก็ต้องลงสนาม และถ้าเราจะลงสนามก็ก็ทำให้มันดีนะ ทำให้คุ้มค่ากับเวลาที่เราใช้ไปกับการซ้อม แล้วก็สมกับที่เราเป็นนักปฏิบัติธรรมที่แท้จริง ให้เราตระหนักนะว่าการปฏิบัติในรูปแบบเดินจงกรมสร้างจังหวะเนี่ยนะ มันเป็นการซ้อมนะ แต่การลงสนามจริงเนี่ยก็คือ ในยามที่เราพบปะผู้คนหรือในยามที่เราทำงานในชีวิตจริงเนี่ย นั่นแหละนะคือสนามจริง เราก็ไม่ลืมที่จะดูใจสังเกตอารมณ์ของตัว เวลามีการกระทบกระทั่งกันเนี่ยอย่าไปคิดแต่การตอบโต้ตามความรู้สึกหรืออารมณ์ของเรา เวลามันมีความหงุดหงิดมีความไม่พอใจเกิดขึ้นก็รู้ทัน แล้วก็รักษาใจของเราให้ถูกต้อง